สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำเมนูง่ายๆบ้านๆอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเมนูผัดดอกกุ้ยช่ายเต้าหู้ไข่ค่ะ เรามาดูส่วนผสมหลักๆและวิธีการทำกันเลยนะคะ เต้าหู้ไข่ค่ะ ดอกกุ้ยช่ายค่ะ เราจะใส่ข้าวโพดอ่อนกับแครอทเพิ่มนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันและก็ความกรุบกรอบของผักนะคะ เนื้ออกไก่ค่ะ หรือเนื้อสัตว์ตามชอบได้เลยนะคะ กระเทียมจีนแล้วก็พริกสีแดงนะคะ สับหยาบปริมาณตามชอบค่ะ ใช้น้ำมันเล็กน้อย ใช้ไฟอ่อนเจียวกระเทียมกับพริกสับจนหอมนะคะ พอกระเทียมกับพริกหอมดีแล้วนะคะ ใส่ไก่ลงไปผัดเลยค่ะ จะเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์อื่นที่เราชอบก็ได้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนไก่เริ่มจะสุกนะคะ พอไก่เริ่มจะสุกนะคะ เราจะใส่ข้าวโพดอ่อนแล้วก็แครอทลงไปผัดค่ะ เพื่อนๆจะใส่เป็นผักชนิดอื่นที่ตัวเองชอบก็ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่เราจะใส่เพื่อเพิ่มสีสันและก็ความกรุบกรอบของผักนะคะ จากนั้นเราจะปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวบดค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลทรายปริมาณตามชอบค่ะ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะ ผัดต่อเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำเปล่าหรือน้ำซุปเล็กน้อยค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกแป๊บนึงค่ะ จากนั้นใส่เต้าหู้ไข่ค่ะ ผัดเบาๆแค่พอเข้ากันก็พอนะคะ เต้าหู้จะได้ไม่เละนะคะ พักให้เดือดสักครู่นะคะ โดยที่ไม่ต้องคนแล้วก็ไม่ต้องผัดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ดอกกุ้ยช่ายลงไปค่ะ ผัดเบาๆแค่พอผักสุกก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดดอกกุ้ยช่ายใส่เต้าหู้ไข่ค่ะ เมนูอร่อยๆที่ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ